เรามีรีโวมานำเสนอถึง 2 ตัว ราคาโดนๆไปเลยดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่จำเป็นต้องเป็นฟอร์ดรีโวก็ดุดันได้ สวยเหมือนกันครับผม ผมบอกแล้วว่างานเนียน เออกริบมีจอเรียบร้อยเหมือนเดิมเนาะที่เขาอยากดูรอบคันบ้างลูกค้าอยากจะดูเยอะๆไงเราก็ค่อยๆให้เขาดูไป เราคุณภาพอยู่แล้วไม่ต้องรีบ สวัสดีครับ ใครไม่เจ๋ง ผมเจ๋งครับผมแต่วันนี้นะครับผม เรามีรีโวมานำเสนอถึง 2 ตัว เออ ราคาโดนๆไปเลย อ่ะ มาฟังราคากันก่อนเลยนะฮะสำหรับราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ 439,000 บาทครับผม 439,000 บาทนะครับผมกับราคาเงินผ่อนนะครับอยู่ที่ 7,877 บาทนะครับ ทั้งสองคันเลย วันนี้จัดให้หนักๆนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Revo Z Edition เครื่องยนต์ 2.4 โคตรสุดผมบอกเลย ผมจัดมาให้แล้วฮะงามๆเนียบๆผ่อนสบายๆเพียง 7,877 บาท 84 งวด มาดูรอบคันกันเหมือนดูคันดำก่อนเลยช้าๆพี่เขาดูข้างใน อันนี้คันดำนะ มีจอให้เรียบร้อย smart cab เปิดสบาย กว้างขวาง เป็นไง สุดจริง ผมบอกแล้วใครไม่สุดผมสุด ใครไม่เจ๋งผมเจ๋งมาดูรอบคันกัน สีดำเงางามดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่จำเป็นต้องเป็นฟอร์ดรีโวก็ดุดันได้
ดุดันไม่เกรงใจใคร ฟอร์ด เรนเจอร์
เวิร์นเดินรอบๆช้าๆสนใจไหมวัยรุ่น รุ่นไหนก็ต้องโดนนะตอนนี้ผมบอกเลยเรามาดูเลขไมล์คันนี้ เชี่ย 40,000 43,000วัยรุ่น โคตรเอาโคตรเอาผมบอกเลย โอ้โหเหงื่อตึมเลยเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับวัยรุ่นสำหรับห้องเครื่องคันนี้เนียบๆเหมือนเดิมนะฮะน็อตไม่มีขยับนะเวิร์นให้พี่เขาดูขอบๆเลย ไม่มีงานเก็บนะครับผมเพจเดิมนะบอกแล้วครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งนะฮะของจริงมันอยู่ที่ผมต้องเจ๋งดีวะเรามาดูอีกคันนะครับสำหรับคันนี้เหมือนกัน Toyota Revo Z Edition 2.4 เหมือนกันนะครับผมเป็นปี 64 เหมือนกันรถ 3 ปีดูห้องเครื่องก่อนเลยคันนี้เดี๋ยวก่อนจะไปดูรอบคันสวยเหมือนกันครับผมผมบอกแล้วว่างานเนียนกริบเหมือนเด็กอ้อๆกำลัง 17 18เพิ่งหัดแต่งหน้าสวยโอ้ยโคตรเช้งอะผมบอกเลยรถถ้าเรามองว่าสวยชอบก็ต้องจัดเหมือนผู้หญิงเหมือนกันครับชอบก็ต้องจีบไม่จีบจะได้เป็นแฟนเขาไหมรถเหมือนกันไม่จัดจะได้ขับหรือเปล่า มานี่รอบๆเลยเวิร์นค่อยเข้าดูช้าๆมีจอเรียบร้อยเหมือนเดิมเนาะ คันนี้เป็นเกียร์ manual Smart Cab เหมือนกัน โหสวยงามเลยไหนดูเลขไมล์เลขไมล์เป็นไง 41,000 41,000เลยเป็นผมขายแต่รถเก่าๆไงแต่จะว่าเป็นเจ๋งรถเก่าไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนรอบคันเลยรอบคันเลยก่อนเราจะไปข้างหน้านะเดี๋ยวมันจะมีแบบที่เขาอยากดูรอบคันบ้างลูกค้าอยากจะดูเยอะๆไงเราก็ค่อยๆให้เขาดูไปเราคุณภาพอยู่แล้วไม่ต้องรีบไม่มีรอยเก็บงานให้เรียบร้อยสวยงามมังกรมันของแท้อยู่แล้วครับผมพูดมาเยอะแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับตามเพจที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี่เลยมังกร ชาแนลนะฮะมังกร7 บาทครับผมใครไม่เจ๋งผมเจ๋งฮะ